สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงเช้าครับผม พ่อวัตรอยู่ที่คอกควายของไอ้อ้วนควายด่อน บ้านหนองลุมพุก ตำบลนาชุมแสง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้พ่อวัตรก็ยืนอยู่ข้างหน้าคอก <laughs> เป็นมุมที่คุ้นเคยพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เคยเบิงเคยชมคลิปของ ESan review เป็นการประจำ มุมจังซี่ก็เป็นมุมที่คุ้นเคยพี่น้อง อันนี้เป็นผักขาของเรา <laughs> ที่อยู่หน้าคอกครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีตอนยามมื้อเช้า เสียงนกเสียงกาฮ้องครับ ตามธรรมดาของอีสานบ้านเฮาครับ ธรรมชาติยังหลายอยู่ คอกควายของไอ้อ้วนควายด่อนครับ ก็เป็นควายคอกหนึ่งที่พ่อวัตรกับพี่แลมมี่ก็มาถ่ายทำเป็นการประจำครับ ก็ถือว่าเป็นทีมงานครับ ก็พอดีปี 2560 พ่อวัตรได้มีโอกาสมาอยู่ที่บ้านเกิด พ่อวัตรก็ไปอยู่ทางอื่นมาหลายปีครับ มาเกือบค่อนชีวิตพุ้นละ เกือบ 20 ปีพี่น้อง ก็ได้มีโอกาสได้มาบ้านหนองลุมพุก ที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนครับ ก็เลยมาถ่ายทำเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวครับ คืองัวควายครับพี่น้อง ก็เลยเริ่มต้นการถ่ายทำ โดยการถ่ายทำแรกๆ ไปที่คอกควายของพ่อโอดแม่กองที่อยู่หนองหญ้าขาวครับ อยู่ไกลจากนี่ก็ประมาณบ่ถึงกิโลดอกพี่น้อง อยู่ใกล้กัน เป็นหมู่บ้านเดียวกัน พ่อวัตรก็เลยลองมาถ่ายทำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้อง สภาพแวดล้อมของวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา นอกจากการทำมาหากิน การเกษตร เลือกสวนไร่นา อาชีพทางบ้านเฮาก็คืออาชีพการเกษตรพี่น้อง นอกจากนี้ก็คือการเลี้ยงสัตว์ การปศุสัตว์ครับ การเลี้ยงสัตว์ การปศุสัตว์ ถึงแม้จะเป็นแบบบ้านๆ แต่ว่าผลผลิตก็ทำรายได้ให้กับครอบครัวของไทบ้านเฮา พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ควบคู่ไปกับรายได้ทางการเกษตร พ่อวัตรก็เลยมาถ่ายทำเน้นทางปศุสัตว์พร้อม แต่ว่าความแตกต่างของช่อง ESan review กับช่องอื่นก็คือว่าพ่อวัตรจะบ่เน้นเรื่องการค้าการขายหลายครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการถ่ายทอดหัวไร่ปลายนาพี่น้อง ถ่ายทอดทางความรู้สึก ความคิดแนวคิดของผู้คนครับที่เป็นคนอีสานตัวจริง พ่อวัดก็เลยคิดว่าการเริ่มต้นถ่ายทำที่มีคุณภาพแท้ๆก็คือ เอาตัวจริงครับเอาชีวิตจริงของผู้คน เพื่อที่จะมาทำการถ่ายทอดครับ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตอนสั้นๆพี่น้อง พ่อวัดก็เลยไปเริ่มต้นที่หนองหญ้าขาวครับไปหนองหญ้าขาวก็ไป พ้อกับน้องอุ้ยครับ พอดีสมัยนั้นเพิ่นก็ มาเจ้าซื้อควายเจ้าเก่งไว้ ก็เลยเลี้ยงควายซอย ปู่โอดว่าซั่นเราเป็นลูกไผ่เป็นหลานไผ่พี่น้อง ก็เลยเริ่มต้นถ่ายทำเพราะว่าก็เห็นว่าน้องอุ้ยก็เป็น ถือว่าบ่แม่นคนรุ่นเก่าเด้ครับเราเป็นคนที่เบิ่งอายุอานามแล้วก็เป็นเด็กน้อยอยู่ แต่ว่าก็มีแนวคิดเรื่อง ความเป็นอยู่แนวคิดเรื่องต่างๆมุมมองชีวิตของเราเนี่ย เป็นสาวอีสานบ้านนาของแท้ครับเป็นคนเลี้ยงควายของแท้ พ่อวัดก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นมาถ่ายทำจากตรงนั้น ก็เลยเริ่มมาเรื่อยๆครับ ถ่ายทำควายเจ้ากึมถ่ายทำ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับควายแต่ละตัวของ แม่กองพ่อโอดครับ เพราะว่าเพิ่น ที่อยู่หนองหญ้าขาว บ้านหนองลุมพุกตอนนั้น ก็คือคนเลี้ยงควายก็น้อยอยู่คอกควายก็มีคอกสองคอกครับ มีสามคอกประมาณนี้แหละ เพิ่นก็ยังใช้ชีวิตวิถีแบบเดิมๆพ่อวัดก็เลยเริ่มต้น โดยความสนใจจากตรงนั้นเริ่มตรงนั้นเป็นจุดสตาร์ทพี่น้อง ถ่ายทำมาระยะหนึ่งกับบ่ถือว่าโดนครับ 2-3 อาทิตย์ ก็มาพ้อกับไอ้อ้วนควายดอนที่ก็เคยหูจัก ก็หูจักกันมาก็ถือว่าเป็นญาติพี่น้อง เป็นญาติพี่น้องป้องปายคนไทยบ้านเดียวกันเป็นเครือญาติครับ เห็นเรามาแต่น้อย แต่ก่อนก็เห็นเราเลี้ยงควายกับเฒ่าพ่อครับ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ไปไร่ไปสวนก็เห็นเราคอรอคอรอไปจั่งซั้นล่ะครับแต่ก่อนเราเป็นผู้ป้อมๆดอก หน้าตาเราก็เป็นตาฮักพี่น้องตอนนั้น พ่อวัดไปอยู่ทางอื่นมาเกือบ20 กว่าปีครับพี่น้องก็เลย กลับมาที่บ้าน เราก็มาเห็นเรามาเลี้ยงควายพี่น้องเห็นควายคอกนี่ละ ควายคอกนี่แล้วก็มีควายประมาณ10 กว่าตัวนี่แหละ เราเลี้ยงควายคือเก่าแม่พี่น้องพ่อวัดก็เลยสนใจก็เลยมาถ่ายทำเราครับ เป็นซีรีส์สั้นๆ ควบคู่ไปกับ หนองหญ้าขาวครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายทำเรื่องราวของเรา ไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกก็บ่ใครมีคนเบิ่งปานใดพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาคนก็เริ่มหลายขึ้นเริ่มมีแฟนคลับพี่น้อง เริ่มมีแฟนคลับทั้งของไอ้อ้วนควายดอนทั้งของน้องอุ้ย ทั้งของน้องยาขาว พ่อวัดบ่ปานใดเพราะว่าพ่อวัดก็เป็นเพียงเป็นผู้ถ่ายทอดผู้ถ่ายทำครับ ก็เริ่มต้นมาตรงนั้นเพิ่นก็เริ่มมีแฟนครับ แต่ก่อนพ่อวัดก็เอื้อนไอ้มากธรรมดาครับ บัดทีนี้แฟนคลับ จำบ่ได้ว่าผู้ใดครับแต่ว่า ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ที่เป็นจุดเริ่มต้นครับ มีแฟนคลับผู้หนึ่งครับเพิ่นก็บอกว่า ไอ้อ้วนควายด่อนว่าซั่นเพราะว่าเรามีควายด่อนหลาย มีควายด่อนเลี้ยงผสมกับควายดำแต่ว่าควายด่อนก็หลายคือกัน เครื่องต่อเครื่องพุ่นละ พอก็เห็นว่าอ้วนควายด่อน มันก็เข้าท่าดีถือว่าเป็นแบรนด์เนมของเรา พ่อวัดก็เลย พาพี่พาน้องเอิ้นอ้วนควายดอน เป็นการประจำ นับตั้งแต่ ตอนนั้นมาครับ จำได้ว่าเป็นปี 2560 ครับ 4 ปี 5 ปีที่ผ่านมาพี่น้อง ดำเนินรายการมาโดนเติบแล้วล่ะ ค่อยเป็นค่อยไปครับ ESan review ยอดผู้ติดตามก็เลยบ่บือวาปานใดเพราะว่าก็บ่เน้นเจาะตลาดทั้งการค้าการขายครับ เน้นไปเรื่อยๆพี่น้องคือรถขายโอ่ง <laughs> ทีนี้มื้อนี้พ่อวัดก็เลยมาเฉลยครับว่าอ้วนควายดอนอ้วนควายดอน มีฉายาจังซี่ มีความเป็นมาจังใดครับความเป็นมาก็คือมาจากแฟนคลับพี่น้อง ถ้าแฟนคลับคนนั้นครับ มาเบิ่งคลิปนี้ครับและก็ยังติดตาม ESan review พ่อวัดก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อวัดจำบ่ได้ ว่าสิ ย้อนหลังไปเบิ่งคอมเมนต์อยู่แต่ว่าจำคอมเมนต์บ่ได้ว่าอยู่คลิปใดพี่น้อง คลิปตั้งแต่พ.ศ. 2560ขอบคุณหลายๆครับเป็นที่มาของไอ้อ้วนควายดอนครับ <laughs> เท่าปานนี้พี่น้องเราเฮ็ดคือเก่า ความคิดความอ่านเราบ่ค่อยเปลี่ยนครับเราก็ถือว่า ถือแนวคิดถือทัศนคติที่มีต่อชีวิต เป็นของเก่าของแก่อยู่ เราก็มีความเป็นทันสมัยอยู่ดอกครับก็ปรับไปตามสภาพ ตามเวลาครับ แต่ส่วนลึกๆบางส่วนที่เป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ เป็นมุมมองแท้ๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราก็บ่เคยเปลี่ยนครับพี่น้อง ไอ้อ้วนควายดอนเราก็ ถือว่ามีประสบการณ์ในการเป็น นายฮ้อยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายมาตั้งแต่น้อยๆพี่น้อง ได้ มูลมังทั้งความคิด มาจาก ปู่ย่าตายายมาจาก พ่อแม่ครับ จนถึงซุมื้อนี้ละ เราก็ยังเฮ็ดคือเก่า มื้อนี้พ่อวัดก็เลยมานั่งท่าครับพี่น้อง นั่งท่าโดนเติบแล้วล่ะ เฒ่าพ่อเราก็ว่า ก็แล้วแต่มื้อ บางมื้อก็ปล่อยสวยเติบ บางมื้อก็ปล่อยเช้าครับพี่น้อง ถ้ามื้อใดมีธุระหลายอาจจะมาช้า หรือบางเทื่ออาจจะให้ไอ้ทิ้งครับ หรือเฒ่าพ่อเป็นผู้เลี้ยงครับ ไอ้อ้วนแล้วก็มี เรื่องการค้าการขายงัวควายเข้ามาเสริมครับ เป็นรายได้เสริมของเรา นอกจากเลี้ยงควายปกติครับ ควายไอ้อ้วนเดี๋ยวนี้ก็จะมีควายประจำครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นควายประจำของเราครับ อยู่ที่คอก อีกส่วนหนึ่งก็เป็นควายที่ซื้อมาขายไปครับ หรือบางเทื่อก็ ตามภาษานายฮ้อยเนาะ เป็นอาชีพของเพิ่น เป็นควายชั่วคราวอันนั้น อันนี้เป็นควายประจำ เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศ ยามมื้อเช้าแสงแดดก็เริ่มออกแล้ว แสงแดดอ่อนๆ มื้อนี้ถ้าบ่มีฝนพี่น้อง คิดว่าได้การอยู่ ได้การอีหยังวะติ ความร้อนครับ <laughs> ความร้อนเป็นเรื่องปกติ เดือนเมษายนครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 21 เมษายนครับ 2565 เป็นปีที่ 5 ของรายการ ESan review ครับ ที่ถ่ายทอดวิถีอีสานบ้านนา มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง เรื่องความเก่าความแก่บางเทื่อก็เบิ่งครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องที่มี ความหลัง มีความทรงจำในวัยเด็กเกี่ยวกับ วิถีอีสานครับ วิถีอีสานนี่หยังว่าติก็คือ พวกแนวคิดครับ อารยธรรมทางความคิด อารยธรรมในการเฮ็ดการสร้าง แล้วก็ สิ่งแวดล้อมครับ สิ่งแวดล้อม ที่อยู่ครับ สิ่งแวดล้อมก็หมายความว่าทั้งสังคม ศาสนา วัฒนธรรม แล้วก็การทำมาหากินพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าวิถีชีวิตวิถีอีสาน เป็นคำเรียกที่ค่อนข้างที่จะ คุ้นเคยครับ เป็นการถ่ายทอด สิ่งแวดล้อมที่ เกี่ยวข้องกับอีสาน และกับบริบทเกี่ยวกับ การดำรงชีวิต ในภาคอีสานครับ ในแต่ละพื้นที่ ESan review ก็นำมาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง บรรยากาศคอกควายของเรา <laughs> คิดว่าอีกบ่โดนเราก็สิเอาไป คอกควายที่อยู่ในหมู่บ้านครับเป็นคอกควายที่สร้างใหม่ ก็รองรับ ควายครับจำนวนนี้ได้เพียงพอครับพี่น้อง แล้วก็สามารถรับควายเพิ่มได้อีก ถ้าเราเปลี่ยนคอกควายเมื่อช่วงใดครับ ขี้ควายตรงนี้ก็สิเป็น เอาไปขายได้พี่น้อง เอาไปขายได้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ควายบางตัวก็นอนเสยแล้วพี่น้อง ความคุ้นเคย สวยแน่ก็ยังบ่ฟ้าวครับ <laughs> ความรู้สึกของควายก็คือบ่ฟ้าว ควายของนี่ก็ คุ้นเคยกับการไป กินหญ้าเวลาสวยๆแล้วครับเพิ่นปล่อยสวย คอกควายของพ่อโอดยายกองเพิ่นก็ปล่อยแต่เด้อพี่น้อง ถ้าปล่อยเวลาจังซี่โอ้ วุ่นวายแล้วป่านนี้คอกควายของพ่อโอดยายกอง บ่ได้เลี้ยงตามหลักวิชาการครับเป็นเลี้ยงตาม วิถีภูมิปัญญาไทยบ้าน การเลี้ยงควายแบบนี้ก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นจะเลี้ยงควายแบบสมัยใหม่ เพราะว่าคนที่มาเลี้ยงควายเพิ่นก็ เป็นคนรุ่นใหม่เพิ่นก็ศึกษาหาความรู้ในการเพิ่มผลผลิต การเลี้ยงควายการปศุสัตว์ครับพี่น้อง ความรู้วิชาการก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะภาวะ การเกิดโรค เกี่ยวกับสัตว์พี่น้อง ถ้าบ่มีความรู้ทั้งด้านสมัยใหม่บ่มีความรู้ทั้งด้านวิชาการสมัยใหม่นี่ การบริหารจัดการบ่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าการเพิ่มผลผลิตเพิ่มมูลค่า ทั้งการตลาดความต้องการของผู้บริโภคนี่ ก็บ่สามารถที่สิมีได้ อย่างมีประสิทธิภาพพี่น้อง ความรู้สมัยใหม่ความรู้สมัยเก่าก็ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นครับ คนที่ฉลาดก็คือคนสามารถ นำความรู้เก่าใหม่มาผสมผสานกันครับ ผสมผสานให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล เบิ่งพี่น้อง <laughs> ยืนถ่าย พอวัดก็มาถ่าโดนแล้วล่ะ โดนจนอดบ่ได้พี่น้องก็เลยถ่ายทำเลย ถ้าบ่สวยเกินไปเพราะว่าจะรอถ่ายทำจนถึงตอนที่ปล่อยควายออกจากคอกพี่น้อง ถ้าสวยหลายเพราะว่าจะกลับก่อนก็เบิ่งก่อน ว่าจะมาง่ายบ่ เนื้อที่ในการเลี้ยงควายตอนนี้ก็น้อยลงน้อยลงพี่น้อง เมื่อวานพ่อวัดก็ ไปเบิ่งไร่นาครับ แล้วก็ไปเบิ่ง รถไถครับ เพิ่นกำลังไถหุดนาอยู่ ถ้าแม่นสมัยก่อน งัวควายก็จะลงไร่ลงนาช่วงจั่งซี้แหละครับ แต่ตอนนี้เป็นรถไถแทน ตามยุคตามสมัยพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มลงไร่ลงนาแล้ว พื้นที่ในการเลี้ยงควายก็น้อยลงพี่น้อง ในช่วงนี้พื้นที่น้อยลง ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงไสครับ เมื่อวานพ่อวัดผ่านทาง สะพานบ้านนาชุมแสงหนองลุมพุก ไร่นาที่เคยเลี้ยงครับ หญ้าที่เคยหลายเพิ่นก็ไถหุดหมดแล้ว บ่รู้ว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดก็ แล้วแต่คนเลี้ยงครับพี่น้อง สะดวกไปเลี้ยงทางใดก็ ทางนั้นล่ะ ก็พอมีป่าครับ พอมีป่าหรือว่าบางพื้นที่เพิ่นก็ พอยังมีหญ้าให้ควายได้กินพี่น้อง พ่อวัดกับพี่แหลมก็เฮ็ดหลายช่องอยู่พี่น้อง เป็นยูทูบเบอร์เฮ็ดหลายช่อง เฮ็ด3ช่อง4ช่องเพิ่นละ แต่ว่าก็บ่ถิ่ม ESan review ครับ ESan review ถึงแม้ว่ายอดซับสิน้อย ยอดวิวสิบ่หลายพี่น้อง พ่อวัดก็เฮ็ดคือเก่า แฟนคลับทุกท่านที่กดติดตามไว้ก็ มีความมั่นใจโลดครับว่า พ่อวัดกับพี่แหลมสิบ่หยุดเฮ็ด ESan review ครับ จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ถ่ายทอดความเป็นไป ถ่ายทอดวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง จนกว่าจะบ่มีแรงพุ่นละพี่น้องไว้ใจได้ครับ พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆแล้วพี่น้อง สวยคักแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> คงจะถึงเวลาพี่แหลมไปทำงานแล้ว พ่อวัดว่าจะถ่ายทำตอนปล่อยควายออกจากคอกพี่น้อง ก็สิติดพี่น้องไว้คือเก่า พี่น้องเอ๋ย เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้อง แก้ตัวอีกเทื่อนึง เดี๋ยวพ่อวัดย่างมาทางนี้ก่อน เป็นจังไดครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านหนองลุมพุก ดีบ่ ถ้าดีก็มาเที่ยวเด้อพี่น้อง <laughs> บ้านหนองลุมพุก ตำบลนาชุมแสง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นครับ เป็นบ้านนอก เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาพี่น้อง บ่กี่หลังคาเรือนดอกประมาณ100เศษๆเป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ แต่ว่าก็มีความสุขครับ เอาไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ่อวัดจะมาถ่ายทำคอกควายของไอ้อ้วนควายด่อน ประจำประจำพี่น้อง เพื่อเป็นการอัปเดตไปเรื่อยๆบ่ให้พี่น้องแฟนคลับได้คิดฮอดคิดถึงหลายครับ พอสิคิดฮอดหลายก็จะมาถ่ายทำทันทีพี่น้อง ถึงแม้เจ้าตัวจะบ่อยู่หรือว่าบ่มีผู้ใดพ่อวัดจะมาอัปเดตควายคือเก่า คือกับมื้อนี้พี่น้องก็บ่มีผู้ใด คนก็ยังบ่เห็นอยู่ เห็นแต่ควายพี่น้องพ่อวัดก็มาถ่ายทำแล้วก็เว้าจาปราศรัยให้พี่ให้น้องได้ฟังครับ แล้วแต่ว่ามื้อใดจะมีความคิดจั่งใด มื้อใดจะคิดอีหยังออก พ่อวัดก็เว้าไปพี่น้องก็ฟังไว้เด้อ <laughs> ฟังไปซื่อๆ พ่อวัดก็ปล่อยไปซื่อๆนั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย คงจะสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ 8 โมงกว่าๆแล้ว พี่แหลมสิไปทำงานครับ ที่ฟ้าว บ่แม่นหยังดอก ไปทำงานแล้วจะบ่มีผู้ใดเฝ้าผู้เฒ่าพี่น้อง พ่อวัดกับพี่แหลมนี่บ่ได้ไปถ่ายทำอิหยังไกลๆ ก็ย้อนอันนี้ล่ะ ย้อนต้องดูแลผู้เฒ่าพี่น้อง แต่ก็มื้ออื่น มื้ออื่นครับ ถ้าโชคดีที่สุดครับ พ่อวัดจะไปพ้อกับแฟนคลับเฮาที่จังหวัดหนองบัวลำภูอยู่ รอเบิ่งเด้อพี่น้องว่าพ่อวัดสิไปได้บ่ สิชวนไอ้อ้วนควายด่อน ชวนน้องอุ้ย ที่เป็นทีมงานไปนำครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้ สวยหลายแล้ว ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชม ESan reviews ด้วยดีตลอดมาครับ ขอบคุณหลายๆที่รักและคิดถึงอ้วนควายด่อนครับผม มื้อนี้พ่อวัดสวัสดีครับ ไปก่อนนะ นางด่อน ไปก่อน ไปก่อน ไม่รอแล้ว ไปหากินสวยโพด ไปก่อน กลับก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย